สวัสดีครับ ผมเฮงหนึ่งห้าสี่ Car นะครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำวิธีเปลี่ยน ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างของรถ Ford Everest หรือ Ford Ranger โฉม ที ซิก นะครับ ก็คือตั้งแต่ปี สิบสอง สิบสาม ขึ้นไปนั่นแหละ ก็น่าจะเปลี่ยนกันโดยวิธีนี้ คือเอาจริงๆ ตอนที่ซื้อมาไอ้ตัวเนี้ยจะซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยก็หาวิธีถอดจากใน YouTube มานะครับ บางคลิปแนะนำว่าให้ถอดยันแผงประตูแล้วถอดตรงนี้ออกมาเลย ก็เลยมองว่า มันจะไม่น่าใช่ขนาดนั้นนะ ก็เลย จากประสบการณ์ผมนะ คิดว่าน่าจะถอดจากตรงนี้แหละ ทีนี้ก็มาเลยมาลองดูกันเลยก็แล้วกัน คืออันนี้ทำไปพร้อมกันเลยนะ ผมไม่ได้ลองทำดูก่อนนะ อันนี้ทำให้แบบ ไปด้วยกันเลยก็แล้วกันว่ามันใช่ไหม เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ อ้าวขั้นแรกก็อุปกรณ์ก่อนเลย คิดว่าต้องใช้แน่ๆก็ไขควงปากแบนอันนึง แล้วก็ ตัวนี้ตัวงัด จากที่มองผมว่าน่าจะ คล้ายๆกับรถโตโยต้าทั่วไปนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมว่าน่าจะงัดจากตรงนี้ได้ อืม เอางัดงัดเห็นไหมเริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว เอาตัวเนี้ยงัดเข้าไป มันจะไม่มี มันจะได้ไม่เป็นรอย นะครับ แล้วก็น่าจะต้องงัดจากด้านล่าง เอาตัวนี้แทงเข้าไป งัดขึ้นมา ค่อยๆงัด เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะ เออ อืม อ่ะ หลุดแล้ว อ่ะ ออกแล้ว นี่ข้างในแค่นี้เอง ไอ้ที่แบบว่าไปถอดยันหูช้างแผงประตูผมว่าเวอร์อะ ไม่น่าใช่อะนะ โอเค แค่นี้เอง ทีนี้เราก็เปลี่ยนตรงนี้ออกได้แล้ว ไม่ยาก ทีนี้เราก็มาถอดตรงนี้กัน ถ้าจากที่ดูมันจะมีเงี้ยงตรงนี้หน่อยนึง แต่ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร เราลองดึงขึ้นมาตรงๆ เออ ดึงออกได้เลย นี่ แล้วก็มีหลอดไฟ อันนี้ตรงนี้ที่แตกที่ต้องเปลี่ยน ทำให้ต้องเปลี่ยน ดึงออกมาแค่นี้ แล้วก็เอาตัวใหม่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย แต่ต้องล็อกสายไฟให้ดีนะ เพราะไม่งั้นอาจจะมีผลเวลามีการเคลื่อนที่ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะมีเงี้ยง ใส่ให้ถูกจุดนะครับ แล้วก็ค่อยกดตรงนี้เข้าไป จบแล้ว เรียบร้อย ไม่ต้องใช้อะไรมากเลย แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป ตอนประกอบกลับต้องดีๆ ต้องค่อยๆ ใส่เข้าไปให้ถูกจุด เพราะมันจะมีเงี้ยงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ต้องใส่ให้ถูกจุดและให้มันล็อกนะครับ มันจะได้แน่น เพราะถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันจะหลุดเอาได้เวลาเจอลมแรงๆ ปั๊บ จบ เที่ยวนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย ที่ผมต้องเปลี่ยนตรงชิ้นนี้ เพราะว่าตรงนี้มันแตกก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งกรอบ แต่ถ้าดูจากที่ถอดออกมาแล้วเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนหลอดไฟก็สามารถเปลี่ยนด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าก็ใส่ไฟตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนแค่หลอดแล้วก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิมแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิม ก็น่าจะต้องเปลี่ยนด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ดูแล้วชอบก็จะกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ